กันกับทางด้านคุณมงคลพ่วงเภตรานะคะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากบล.เค ที บี เอส ที นะคะเมื่อช่วงเช้าก็ได้มีการพูดคุยกันไปแล้วล่ะ ตั้งแต่ในช่วงของหุ้นทิมตานั่นเองนะคะ ก็มีการพูดถึงว่าตลาดเนี่ยอยู่ในช่วงพักตัวนั่นเองนะคะแล้วก็มีการแนะนำหุ้นไว้ สอง ตัวด้วยกันนะคะ ทั้ง อาร์ บี เอฟ เนาะแล้วก็ตัว สเต็ก นั่นเองเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับตอนนี้เซ็ตก็ถือว่าปิดไป หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหกจุดสามหก จุดด้วยกันนะคะ บวกไป สองจุดสี่ศูนย์ จุดค่ะ ด้วย volume นะคะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน กว่าล้านบาทนะคะ วันนี้ถือว่า โอ อาร์ นะ ปิดลบไป ยี่สิบห้า สตางค์ปิดไป สามสิบเอ็ดบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ ส่วนอันดับที่สองเนี่ยก็คือหุ้นน้องใหม่ที่เข้าไปเมื่อช่วงเช้านั่นเองนะคะ ปิดไป สามบาท เก้าสิบแปด สตางค์บวกไป สองบาท ห้าสิบแปด สตางค์ค่ะ อันดับที่สามบ้านปูอ่าปิดบวกไป สิบสองบาท ยี่สิบ สตางค์นะคะ บวกมา หนึ่ง บาทด้วยกัน อันดับที่สี่นะคะ ที ที เอ ปิดไป สิบสามบาท ยี่สิบ สตางค์นะคะ บวกมา สาม บาทด้วยกัน แล้วก็อันดับที่ห้าเนี่ยก็คือหุ้นของ พี อาร์ เอ็ม นะคะ ในกลุ่มเดินเรือเนาะวันนี้ก็ถือว่าปิดไปที่ราคา แปดบาท สี่สิบ สตางค์นะคะ บวกมา สี่สิบห้า สตางค์ด้วยกันค่ะ นี่ก็คือเอ่อ ห้า อันดับแรกในช่วงเย็นวันนี้นั่นเองนะคะอ่ารู้สึกว่าพี่มงคลจะไม่รับเหรอคะ หรือยังไงเอ่ย ไม่รับสายเหรอคะ เอ เมื่อกี้รู้สึกว่ายังคุยกับพี่มงคลอยู่เลยนะ เดี๋ยวเราลองโทรดูละกัน เอ ทำไมถึงไม่รับสาย เพราะว่าจะได้มาพูดคุยภาพตลาดกันเนาะว่าพี่มงคลจะให้คำแนะนำหรือว่าให้การเตรียมตัวในพรุ่งนี้ยังไงกันบ้างนั่นเองนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็สำหรับพี่ๆนักลงทุนนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้อย่าลืมหลังจากจบรายการเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในกลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะคะ วันนี้พี่ม่อนจะไปพูดคุยกับทางด้านครูไก่นะคะ พูดถึงหุ้นกันบ้านที่ได้เคยพูดคุยกันไปในตอนที่แล้วนั่นเองนะคะ เตรียมตัวกันให้ดี รับรองว่าวันนี้ต้องได้ความรู้ใหม่ๆกับทางด้านครูไก่แน่นอนเลยนะคะอ่ะรู้สึกว่าพี่มงคลไม่รับสายจริงด้วยอ่ะพี่ๆนักลงทุน โอเคอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราลองโทรอีกรอบละกันนะคะสำหรับในส่วนเมื่อเช้านี้พี่มงคลนะคะก็ได้มีการพูดถึงตลาดหุ้นไทยนะคะ ก็บอกว่าอยู่ในช่วงพักตัวนั่นเอง ตอนนี้ก็มองที่ หนึ่งห้าสามศูนย์ นั่นเองนะคะ ที่จะเป็นตัวอ่ะมาแล้วนะ <laughs> โอเค สวัสดีค่ะพี่มงคล มาไหมเอ่ยอ้าวไม่มานะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะเผื่อจะได้พูดคุยกันอีกสักนิดนะคะอ่ะมาแล้ว สวัสดีค่ะพี่มงคล
ครับ สวัสดีครับคุณนุ้ยครับ
โอ้โห นึกว่าจะไม่รับสายซะแล้วมาเลยค่ะ เซตวันนี้ปิดบวกค่ะพี่มงคลค่ะ
โอเคครับ มาสวยทีเดียวนะ ผมว่าตอ่นตอนท้ายๆเนี่ย
ใช
ก็จริงๆแล้ววันนี้อย่างโอ้โห
ค่ะ
ที ที เอ ที่ feeling ไปเลยนะครับ แล้วก็หลายๆตัวกลุ่มไฟฟ้าก็มา หลายๆตัวอย่าง
ค่ะ
อย่างบ้านปูเนี่ยเขากระโดดข้ามแบบเย้ยไปเลยนะโอ้โห
อืม ค่ะพี่
แรงมากนะครับเย้ยไปเลยคือกลายว่าตอนนี้คนคนหันเหมาคือเปลี่ยนมุมเล่นกันเลยวันนี้กลุ่มเดินเรือหลายตัว
ค่ะ
พี อาร์ เอ็ม พี ที เอ พี เชีย เนี่ยก็ก็
อืม
วิ่งไล่ตามกันมาแล้วก็มาได้ได้เฮียสุมัฒนพงศ์ด้วยนะครับมาพูดถึงเรื่องของเดี๋ยวจะมีมาตรการเรื่องของช็อปดีมีคืนโอ้โหไปไปไปพยุงไอ้หุ้นกลุ่มพวกห้างขึ้นมาอีก
อ๋อ ค่ะ
นะครับก็ก็ถือว่าอย่างนี้แหละมันเป็นวันของการเล่นเล่นหุ้นตามข่าว
อืม เล่นหุ้นตามข่าว
นะครับเป็นเป็นการเล่นหุ้นตามข่าว
ค่ะ
นะครับแต่ว่าอย่างที่เราอ่ามันดีก็คือว่ามันก็ไม่ได้แย่อย่างที่เราคิด
อืม
ตอนแรกผมคิดว่าวันนี้ดัชนีน่าจะน่าจะปรับตัวน่าจะปรับตัวลงไปหาหนึ่งห้าห้าใกล้ๆหนึ่งห้าห้าศูนย์เนี่ยซ้ำไป
ค่ะ
จริงๆก็ลงนะถ้าเราดูในแง่ดัชนีวันที่ลงนะ
อืม <chuckles> ค่ะพี่
วันนี้ก็ลงนะตอนเช้าใช่ไหมแต่ว่าลงเสร็จปุ๊บดีดกลับขึ้นมาได้แสดงให้เห็นว่าแรงซื้อยังมีอยู่
อืม ค่ะ อืม
เราไม่ต้องพึ่งฝรั่งนะฝรั่งขายช่างเขา
ค่ะพี่
นะครับอันนี้ก็ถือเอาเป็นว่าโดยรวมๆวันนี้ตลาดออกมาดีหน้าหุ้นหน้าหุ้นยังเป็นหน้าที่ไม่ค่อยโอยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นหน้าหุ้นที่เล่นเล่นเป็นข่าวหุ้นห้างหุ้นโรงกลั่นน้ำมันหุ้นเรือ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
นะครับหุ้นโรงไฟฟ้าพวกนี้มันจะเป็นการเล่นตามข่าวมันยังไม่ใช่เป็นหุ้นที่มาด้วยด้วยตลาดจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
ด้วยตลาดอืม
ดีใจได้แต่อย่าดีใจมากนะครับแล้วก็
ค่ะต้องระวังด้วยใช่ไหมคะ
ยังคงต้องระวังอยู่ต่อไปแต่ว่ามันจะกลายเป็นเป็นอาจจะกลายเป็นว่าเล่นสองวันก็ได้นะกลุ่มที่ผมพูดนะอาจจะเป็นเรือพรุ่งนี้เล่นต่อ
<chuckles> ค่ะ อืม
นะครับถ่านหินเล่นต่ออะไรแบบเนี้ยห้างเล่นต่ออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
นะครับก็ก็ยังพอเล่นได้นะครับแต่ขณะเดียวกันในกลุ่มที่ถ้าเกิดเราดูกลุ่มเสาหลักของตลาดไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโทรศัพท์เคลื่อนที่กลุ่มธนาคารกลุ่มน้ำมันกลุ่มปิโตรเคมีพวกนี้คืออยู่ข้างล่างหมดเลย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับอยู่ข้างล่างหมดเลย
นิ่งเลยอืม
แล้วก็กลุ่ม ใช่แล้วก็กลุ่มที่แล้วก็หุ้นอย่างตัวที่ขึ้นไปแรงๆอย่างอาทิตย์ที่แล้วอย่างเงี้ยอย่างเช่น เอ็น แคป อย่างเช่นอมนาโอ้โหลงลงหนักมากนะครับ
อา ค่ะ
โออาร์
อืม
นี่คือไปไม่เป็นท่าเลยนะครับก็ก็ประมาณนั้นเห็นไหมครับว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันเหมือนกับเป็นยานแยกน้ำเลยนะครับแยกแยกกันเล่นเลยนะครับก็ก็ก็เป็นอย่างนั้นเล่นเพราะตอนนี้เล่นให้ถูกกลุ่มพอแล้วฮะเล่นให้ถูกกลุ่มพอแล้วประมาณนั้นแต่ก็
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะพี่ อืม โอเค เพราะฉะนั้นเมื่อเช้าเนาะที่เราคุยกันไปเนาะ
อ่าฮะ
อาร์ บี เอฟ ก็ถือว่ายังอยู่ในกลุ่มที่เราสามารถที่จะเล่นได้อยู่ใช่ไหมคะ
ครับ คืออันนี้เนี่ยเมื่อเช้าเราบอกว่า อาร์ บี เอฟ เล่นได้แต่ว่าถ้าเกิดมันเกิดแท่งแดงสองแท่งเนี่ยให้เลิกเล่นหมายความว่าคนเล่น
อ่าอ่า
อาร์ บี เอฟ ได้เนี่ยอาจจะต้องรอดูพรุ่งนี้วันหนึ่งว่าพรุ่งนี้เขาแดงหรือเปล่าผมกลัวอย่างนี้ครับ
ค่ะ วันนี้เป็นแดงเนาะ
ใช่ใช่ผมกลัวอย่างนี้ว่าเวลาตลาดเล่นกลุ่มกัญชงเนี่ยเล่นปุ๊บแล้วเกิดเขา
อืม ค่ะ
turn คือจบรอบแล้วไปเล่นกลุ่มอื่นเนี่ย
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นอันนี้อาจจะอาจจะอาจจะต้อง cancel ไปเลยคือ อาจจะต้องเตรียมตัว stop loss ตัวนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาเขาเล่นต่ออันนี้ก็ว่ากันไป
อืม ค่ะพี่
นะครับ ดูเห็นว่าเมื่อกี้กลุ่มเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงอะ
อ่า
กลุ่มห้างสรรพสินค้ากลุ่มเดินเรือ
อือฮึ
กลุ่มไฟฟ้าพวกนี้มันกลายเป็นอีกกลุ่มที่คนจะเล่นหรือเปล่า
จะเล่นอืม
เรายังสงสัยอยู่ เอาเป็นว่าคน อาร์ บี เอฟ เองเนี่ยอขอดูพรุ่งนี้วันหนึ่งกันแล้วกันนะแล้วค่อยเราค่อยซื้อกันส่วนบีกริมเองนะเนี่ย
ได้ค่ะ
ผมว่าตัวพวกนี้มันอยู่ล่างๆอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ มันอยู่ข้างล่างมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกครับ ก็ก็ก็ซื้อก็อาจจะต้องซื้อเก็บนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดจะเล่นกันเนี่ย
<chuckles>
ถ้าเป็นหุ้นเล่นตามตามกระแสคือเล่นตามตามวันนี้กลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ตลาดเล่นกันอย่างเช่นที่ผมพูดชื่อถึงนะอย่าง
ค่ะ
global นะครับบ้านปู
Global อืม
นะครับที อาร์ เอ็ม นะครับ White Logistics พวกนี้ผมว่าเป็นตัวที่อาจจะถูกเล่นในวันพรุ่งนี้นะ
ค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองดูกันนะครับ ว่าพรุ่งนี้ถ้าเกิดไอ้สี่ห้าตัวพวกนี้เล่นต่อเนี่ย
ค่ะ
ก็โอเคลงกลั่นเข้ามา
อืม
ลงกลั่นถ้าเกิดไม่ชอบไทยออยก็คงต้องขยับไปเล่นพวก เอส พี อาร์ ซี เอา
ค่ะพี่
นะครับก็ประมาณอะไรแบบนั้นกันตอนนี้เล่นตาม
อืม เล่น
เล่นเพื่อง่ายเป็นการเล่นเล่นตามคนส่วนใหญ่
<chuckles> ค่ะ
เล่นตามคนส่วนใหญ่กันนะครับ
อืม
โอเค
ได้เลยค่ะ พี่มงคลค่ะโอเค
ครับ
ขอบคุณคำแนะนำในวันนี้นะคะ
โอเค ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาล่ะ หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับรายการ Business Line และในช่วงนี้อย่า